My student. Today is Thursday, the seventh of January twenty twenty-one. Welcome to Learn English by Teacher A. How are you doing? สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองนะคะ วันนี้ก็พบกับ Teacher A เช่นเคยนะคะ Okay, I think you ready to learn about a variety of drinks. Teacher A ก็คิดว่าตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะเรียนเรื่องความหลากหลายของเครื่องดื่มกันแล้วนะคะ Okay, let's go to learn.
โอเค มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ Variety of drinks ความหลากหลายของเครื่องดื่มนะคะ เรียนแล้วก็จะได้อะไรนะคะ คือสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มได้ และสามารถพูดถามตอบเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารก่อนนะคะ ที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ food F O O D food แปลว่าอาหารนะคะ เราจะทบทวนไปอย่างเร็วๆนะคะ rice ข้าว soup ซุป ice cream ไอศครีม egg ไข่ jelly เยลลี่หรือวุ้นนะคะ noodles ก๋วยเตี๋ยวค่ะ salad สลัดนะคะ bread ขนมปัง curry แกงนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีคำศัพท์ใหม่นะคะ เกี่ยวกับ drink D R I N K drink เครื่องดื่มนั่นเองนะคะ ปกติคำว่า drink ถ้าเป็น verb เป็นคำกริยาแปลว่าดื่มนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำนามหรือ noun แปลว่าเครื่องดื่มนะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยจริง ๆนะคะ มีเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตมากๆเลยทุกคนต้องดื่มนะคะ ก็คือ water water W A T E R water แปลว่าน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ ทุกเช้าเด็กๆจะได้ดื่มทุกวันนะคะ นั่นคือนมนั่นเองนะคะ ไม่อ่านว่า milk นะคะ แต่อ่านว่า milk milk M I L K milk แปลว่านมค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มของผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆไม่สมควรรับประทานนะคะ coffee coffee C O F F E E or C O F F E E coffee แปลว่ากาแฟค่ะ ต่อไปค่ะ โคลาอันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะคะ น้ำดื่มโคลาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำอัดลมชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มีรสชาติหวานนะคะ ต่อไปค่ะ ice coffee ice coffee เมื่อกี้นะคะคำว่า coffee นะคะ เราเรียนมาแล้วนะคะ coffee แปลว่ากาแฟนะคะ ส่วนคำว่า ice แปลว่าน้ำแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่ากาแฟเย็นนะคะ ต่อไปค่ะ ice chocolate ice chocolate แปลว่าช็อกโกแลตเย็นนั่นเองนะคะ น้ำช็อกโกแลตเย็นนะคะ ไม่อ่านว่าช็อกโกแลตนะคะ แต่อ่านว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตต่อไปค่ะ lemonade lemonade แปลว่าน้ำมะนาวนะคะ ต่อไปอันนี้มีประโยชน์กับเด็กๆมากเลยนะคะ orange juice orange juice แปลว่าน้ำส้มนั่นเองนะคะคำว่า juice teacher เคยเห็นบางคนนะคะ อ่านออกเสียงว่า juice no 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 อ่านออกเสียงว่า juice orange juice แปลว่าน้ำส้มนะคะ แต่ถ้าคำว่า juice เฉยๆตรงนี้นะคะ จะแปลว่าน้ำผลไม้นะคะ ต่อไปค่ะ milkshake milkshake อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่ผสมนมนะคะเขาเรียกว่านมปั่นนะคะ หรือว่ามีนมเป็นส่วนผสมในการปั่นนะคะ จะเรียกว่า milkshake ต่อไปค่ะ มาดูคำถามนะคะ เดี๋ยว teacher จะถามนักเรียนนะคะว่าอันนี้นะคะเป็น food หรือ drink เป็นอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะคำว่า or or แปลว่าหรือซึ่ง teacher เคยสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่าง food หรือ drink อาหารหรือเครื่องดื่ม ดูจากรูปภาพก่อนเลยนะคะ รูปภาพนี้นะคะอ่ะอันนี้คือ salad เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกได้ว่าอันนี้คือ food คำถามมานะคะ teacher จะถามว่า is it food or drink นี่คืออาหารหรือเครื่องดื่ม ก็จะตอบว่า it's food มันคืออาหารนะคะ ต่อไปค่ะ is it food or drink tick tock tick tock is อะไรคะ is food เพราะว่าอันนี้คือ rice ข้าวนะคะ is it food or drink คืออะไรเอ่ย ระหว่างอาหารหรือเครื่องดื่มคะ is food เพราะว่ามันคือ jelly หรือเยลลี่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ is it food or drink อันนี้อะไรเอ่ย is a drink มันคือเครื่องดื่มนะคะ เพราะอันนี้คือ milkshake ต่อไปค่ะ is it food or drink is a drink เพราะว่าอันนี้คือกาแฟนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องแยกให้ออกระหว่าง food and drink นะคะ วันนี้นะคะ teacher A ก็มีใบงานนะคะ ให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับการแยกนะคะ ระหว่าง food and drinks นักเรียนต้องจับแยกให้ถูกนะคะ ว่าอันไหนคือ food อันไหนคือ drinks โอเค วันนี้ teacher A ขอลาไปก่อนนะคะ see you see you next time bye bye.